สวัสดีค่ะพี่น้อง หลายคนคงอยากจะรู้จักว่าแม่น้อยกับแม่ต่ายคบกันมานานแค่ไหน เดี๋ยวจะบอกนะคะ ตั้งแต่อุ้มเมลวินค่ะ ข้างๆ ที่นั่งอยู่ข้างๆ คือพ่อเควินนะคะ อันคือพ่อของเมนวินนะคะ ตั้งแต่แม่มินนิดหน่อยค่ะ แม่ต่ายกับแม่น้อยนะ ก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำนะคะ แต่มันมีรูปยืนยันตั้งแต่เราคบกันนี่ อันนี้คืองานที่สตอกโฮล์มนะคะ อยากรู้ว่าหลายคนว่า หลายๆ คนอาจจะมีคำถามในใจโน่นนี่นั่นเนาะ ที่บอกว่าแม่ต่ายนี่บ่แม่นแค่แฟนคลับนะคะ เราคบกันมานานแล้ว บ่แม่นเพิ่งคบนะคะ หลายปีแล้วด้วยนะคะ ถ้าจะนับนี่ก็ก่อนเมนวิน ตั้งแต่ก่อนท้องอีก ตั้งแต่ไอ้ต่ายยังโสดอยู่พุ้นค่ะ
ก่อนโน่นอีก ตั้งแต่หนูผอมเนาะ
เออ ตั้งแต่โสดอยู่พุ้นนะคะ แต่เรามีรูปตอนที่มีลูก อันแม่ต่ายมีลูก มีเมนวินคนแรก
แต่ตอนนั้นหนูบ่ได้เฮ็ดยูทูบหยัง
หลายคนจะได้หายสงสัยหายกังขาเนาะค่ะ ว่าทำไมสายสัมพันธ์มันลึกซึ้งแค่ใดเนาะ หลายคนก็อยากจะรู้ว่า สายสัมพันธ์ลึกซึ้งกันบ่ ลึกซึ้งจ้า ก็นี่แหละ ดูเอาในความสายสัมพันธ์เฮาคบกันมานานแค่ไหน เราดูแลกันมานานแค่ไหน บ่ได้แค่ดูแลกันแค่นี้ พี่น้องสิได้เข้าใจว่า บางคนก็บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ เห็นแต่ว่ามาบ้านแม่ต่ายแค่เทื่อสองเทื่อ แม่นอยู่ บางเทื่อเฮาก็บ่ได้ สมัยแม่ต่ายยังบ่ได้เฮ็ดยูทูบ ตั้งแต่สมัยแม่ต่ายยังเป็นสาว ก็คิดเอา ยูทูบนี่ก็เพิ่งมาเฮ็ดตอนแม่น้อยคุมให้เฮ็ดนี่ล่ะ เฮ็ดยังบ่ทันถึง บ่ทันนั่นเนาะ บ่ เฮ็ดปีนี้แหละมั้ง ปีนี้แหละที่คุมเฮ็ดน่ะ นี่แหละค่ะ อุ้มหมาน้อย พ่อมันก็นั่งอยู่ข้างๆ นั่นล่ะ แขนพ่อมันล่ะจ้า แขนของพ่อของมันนั่นล่ะ ฮู้จักกันมานะ สายสัมพันธ์ที่ยาวนานมาก นี่แหละคืออยากให้ฮู้ว่าทำไมเราต่างถึงดูแลกัน เฮาดูแลกัน ฮู้กันมากอะ ถ้าไผฮู้นิสัยแม่น้อยน่ะ จะเต็มร้อยกับคนทุกคน จะเต็มร้อยหรือเกินร้อยมากที่สุด เห็นหน้าหลานแม่นบ่ ตายอมแย เป็นหยังมันจั่งอัน ยาย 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 เพราะมันอาจจะเป็นสายสัมพันธ์เนาะ แม่นวินมันอาจสิเป็นสายสัมพันธ์น่ะ มันคงสิฮู้ว่าเฮาเคยอุ้มมันมาก่อนเนาะ เปลี่ยนแพมเพิร์สก็ยังเปลี่ยนให้เด้ล่ะ ตอนเที่ยวงานไทยนั่นพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ สมัยนั้นแม่น้อยก็บ่ได้อ้วนปานใดเด้พุ้นแหละ <laughs> สมัยนั้นแม่น้อยก็ยังบ่ได้อ้วนปานใด นี่ล่ะค่ะ พี่น้องจะได้ฮู้เนาะ แม่น้อยแบบเบิ่งเอาโลดว่าแม่ต่ายกับแม่น้อยคบกันส่ำใดล่ะ และเวลาแม่น้อยคบกับไผ แม่น้อยเต็มร้อยบ่ แม่น้อยให้ใจบ่นะคะ นี่แหละ เป็นหยังจั่งฮักลูกฮักหลาน เวลามีหยังก็ส่งมาให้กิน บางเทื่อก็ส่งให้พี่น้องได้ฮู้บ้าง บางเทื่อก็บ่ได้ให้พี่น้องฮู้นะคะ บางทีก็ทำคลิป บางทีก็ไม่ได้ทำคลิป บ่แม่นว่าสินำเสนอตลอดเวลา ไอ้ที่เฮาบ่ได้นำเสนอก็มีเนาะ เวลาเฮาดูแลซึ่งกันและกันนี่แหละค่ะ เป็นหยังจั่งผูกพันกัน ยิ่งกว่าแม่กับลูก เอาจริงๆ เนาะ แม่ต่ายนี่ก็บ่ได้อายุน้อยกว่าแม่น้อยหลายปานใดดอก แต่ว่าด้วยความที่เขาเคารพเฮา เอาจริงเอิ้นเอื้อยก็ยังได้อยู่ <laughs> แต่เขาเคารพเฮาค่ะ เขาเคารพเฮา เขาให้เกียรติเฮา เขาเอิ้นเฮาคำว่าแม่มาตั้งแต่ทีแรกนะคะ เบิ่งแม่นวินหน้ามันตาหยิกคือหยังนี่ นี่ตั้งแต่ลูกคนที่หนึ่งจนลูกคนที่สอง แต่เป็นสาวจนได้ผัว คิดเอาโลดนี่ค่ะ ยืนยันความสัมพันธ์ แม่น้อยถึงบอกว่า ขอกำลังใจ ขอแรงเชียร์แหน่ เพราะว่าก็อยากให้ลูกหลาน ทุกคนแหละที่แม่น้อยฮู้จัก แล้วก็บอกให้เฮ็ดยูทูบเนาะ แม่น้อยสิขอแรงเชียร์แรงใจ ขอแรงติดตามให้ซุคนนี่ผ่านกฎนะคะ ส่วนรายได้หรือความเจริญก้าวหน้าของแต่ละช่องก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง บัดนี้อยู่ที่ความ เขาเอิ้นหยัง วัตถุดิบในการเฮ็ดยูทูบก็ยังเหมือนแม่น้อยล่ะเนาะค่ะ วัตถุดิบในการเฮ็ดยูทูบก็บ่ได้ไปไส ก็อยู่แค่บริเวณบ้านตัวเอง อย่างแม่ต่ายจั่งซี้กับลูกก็สินำเสนอเรื่องราวในการดูแลลูก ลาวป่วย ตัวลาวป่วย ลูกป่วยจั่งซี้ แล้วก็สวัสดิการอนาคตสิเป็นจั่งใด เมื่อกี้ก็นอนคุยกันอยู่นะคะ ถ้าเฮ็ดงานบ่ได้อีหลีสิเฮ็ดจั่งใด เพราะตอนนี้แม่ต่ายก็เลื่อนผ่าตัดนะคะ พอแม่ต่ายก็ถามแม่น้อยอยู่ ต่างฝ่ายต่างตกลงกันว่า เฮ้ย ถ้าผ่าแล้วสิย่างได้บ่ แล้วถ้าผ่าไผสิเบิ่งลูกให้ เพราะว่าบ้านอยู่ อย่างที่พี่น้องเห็น บ้านอยู่ชั้น 3 แบกของแบกรถขึ้นมา ลูกก็ยังน้อย ลูกยังดูแลตัวเองบ่ได้ ผู้ใดสิมาเบิ่ง ผู้ใดสิมาจมขี้จมเยี่ยว แล้วไผสิมาเลี้ยงลูกให้ 2-3 เดือน ผ่าออกมามันบ่ได้แข็งแรงเลยได้พี่น้อง มันต้องมีคนมาซัพพอร์ตลูกเต้าให้ แม่ต่ายก็เลยยอมเสี่ยง เพราะว่าหมอก็บ่ได้ตอบเฮาเนาะต่ายว่าผ่าแล้วจะหายไหม ผ่าแล้วจะดีขึ้นไหม หมอก็ให้เฮาตัดสินใจเอง ไหนๆ มันก็ซื้อเลขบ่ถืก แต่เฮาต้องเอาความเป็นอยู่ที่แท้จริง สรุปแม่ต่ายก็เลยบ่ผ่านะคะ บ่ผ่า เพราะว่าถ้าผ่าก็บ่มีคนเลี้ยงลูกให้ นี่คือเรื่องจริง เพราะว่าบ่แม่นสิมาดูแล แม่น้อยมาดูแลให้ได้บ่ ได้ค่ะ แต่มันก็ด้ามบ่กี่มื้อ อนาคตล่ะ หลายเดือนเด้